ค้อเลยนะทุกคน นี่ต้นใหญ่เลย เมื่อก่อนตอนไอ้เป็นเด็กกับต้นเล็กนิดเดียวนะ เนี่ยมีลูกด้วยค่ะ มีลูกด้วย เห็นไหมคะ เนี่ยต้นค้อเห็นไหมคะ มีลูกด้วยค่ะ ต้นค้อนะคะ ตอนนี้ต้นโตสมบูรณ์มาก ต้นใหญ่มาก เมื่อก่อนใต้ถุนตรงนี้คือเลี้ยงวัวเป็นร้อยๆตัวเลยนะคะ เลี้ยงวัวเลี้ยงควายเป็นร้อยๆตัวเลยค่ะ ใต้ถุนตรงนี้นะคะ ตำแหน่งตรงนี้เมื่อก่อนนี่ใต้ถุนตรงนี้ก็ย่าก็เลี้ยงไหม ปลูกหม่อนเลี้ยงไหม ทอผ้าไหม ตอนนี้ก็ไม่มีใครอยู่แล้วค่ะ พอดีได้มีโอกาสมาทำบุญนะคะ ตอนนี้ก็รอถวายเพลก็เลย ชวนพ่อ มาดูบ้านปู่กับย่านะคะ ปลวกขึ้นแล้วค่ะ แต่ไม้เป็นไม้เนื้อแข็งก็ยังมีความเป็นไม้ก็ยังไอ้นี่อยู่นะคะ ยังแข็งแรงอยู่แต่ว่าปลวกขึ้นหมดแล้วค่ะ ทางพี่ๆน้องๆก็ ตกลงกันว่าจะรื้อไม้ถวายวัดค่ะ ไปใช้ได้เป็นประโยชน์ต่อไปนะถ้าเอาไว้ก็ปลวกก็จะกินเปล่าๆนะคะ ไม่มีใครอยู่แล้วนะคะ เมื่อก่อนนี้เราเป็นเด็กเราก็มาอยู่ที่นี่แหละค่ะ อยู่กับปู่กับย่านะคะ มาเยี่ยมปู่เยี่ยมย่า
บ้านลูกข่อยเบิ่งนึงก็ได้
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องลุงป้าแฟมิลี่ค่ะ
ระวังเด้อมันหาปวกหาเนี่ยคลื่นเฮ้ย
วันนี้พาทุกท่านมาชมบ้านอายุ
มือหมอ
เกือบ100 ปีค่ะ
หมอยังเราพูดภาษาอังกฤษน่ะ
บ้านของปู่ของย่าของ
ผมนี่เราจะมา
ป้าเองนะคะ
อยู่ในบ้านผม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 
ไปทุกคน บ้านปู่บ้านย่า บ้านปู่บ้านย่าของป้าเองค่ะ ของแอดเอง แต่ว่าตอนนี้ไม่มีใครอยู่แล้วนะคะ เพราะว่า ลูกเต้าก็ออกเรือนไปหมดแล้วนะคะ บ้านหลังนี้อายุเกือบจะ100 ปีแล้วค่ะ ตาเอ้ยระวังเด้อระวังเขาจะมันเขียบบ่ได้ เผื่อมันผุแล้ว อันนี้ก็คือเป็นยุ้งข้าวนะคะ เป็นยุ้งข้าว ยุ้งใส่ข้าวของคนอีสานเนาะ ตาก็จะได้มาดูด้วยเราก็จะได้มาดู100 ปีแล้วค่ะ จะ100 ปีแล้ว พ่อแอดก็เกิดอยู่ตรงนี้แล้วค่ะ เมื่อก่อนใต้ถุนตรงนี้คือเลี้ยงวัวเป็นร้อยๆตัวเลยนะคะ เลี้ยงวัวเลี้ยงควายเป็นร้อยๆตัวเลยค่ะ ใต้ถุนตรงนี้นะคะ ตำแหน่งตรงนี้เมื่อก่อนนี่ใต้ถุนตรงนี้ก็ย่าก็เลี้ยงไหม ปลูกหม่อนเลี้ยงไหม ทอผ้าไหม ตอนนี้ก็ไม่มีใครอยู่แล้วค่ะ พอดีได้มีโอกาสมาทำบุญนะคะ ตอนนี้ก็รอถวายเพลก็เลย ชวนพ่อ มาดูบ้านปู่กับย่านะคะ ปลวกขึ้นแล้วค่ะ แต่ไม้เป็นไม้เนื้อแข็งก็ยังมีความเป็นไม้ก็ยังไอ้นี่อยู่นะคะ ยังแข็งแรงอยู่แต่ว่าปลวกขึ้นหมดแล้วค่ะ ทางพี่ๆน้องๆก็ ตกลงกันว่าจะรื้อไม้ถวายวัดค่ะ ไปใช้ได้เป็นประโยชน์ต่อไปเนาะถ้าเอาไว้ก็ปลวกก็จะกินเปล่าๆนะคะ ไม่มีใครอยู่แล้วนะคะ เมื่อก่อนนี้เราเป็นเด็กเราก็มาอยู่ที่นี่แหละค่ะ อยู่กับปู่กับย่านะคะ มาเยี่ยมปู่เยี่ยมย่า ตอนที่ปู่ย่ายังมีชีวิตอยู่นะคะ ตรงนี้เป็นครัวเมื่อก่อนด้านนี้เป็นครัวนะคะ เป็นครัว ตรงนู้นก็เป็นชานบ้านนะคะ ชานบ้านลงไปนู้นก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ตรงนู้นเป็นห้องนอนนะคะ ตรงนู้นเป็นห้องนอนมีห้องนอน3ห้องนะคะ ตรงนู้น ตาระวังไม้ผุเด้อตาเด้อ ระวังผุเด้อ
เดี๋ยวไปเราจะพาย
จ้า ลูกหลานขอขึ้นมาเนาะก่อนที่จะรื้อ
รับปริญญาเอานะเราไป
จ้า จ้า ก่อนที่จะรื้อไม้ออกไปถวายวัดนะคะ ก็ยังมีห้อยคนขึ้นมานอนแต่อย่าตามมีบ่ ก็เห็นมีผาเสโตตากอยู่สันดอก จ้า โครงบ้านหลังคาก็ยังดีอยู่นะคะ แต่ว่าไม่มีคนอยู่แล้วค่ะ อย่างพ่อแอดก็ไปได้แม่ก็คือไปได้เมียต่างหมู่บ้านเนาะก็ไปอยู่บ้านเมีย ลูกเต้าคนอื่นก็ออกเรือนไปแล้วค่ะ บ้านก็เลยไม่มีคนอยู่นะคะ พ่อตาระวังเด้อคอยยางเด้อ แต่ลูกเต้าก็ลงความเห็นกันแล้วล่ะค่ะ ว่าจะรื้อไม้นะคะรื้อไม้แล้วก็ จะนำไม้ไปถวายวัดนะคะ วัดประจำหมู่บ้านนี่แหละ อันนี้พ่อแอดนะคะ มายังดีๆอยู่เนาะตาเนาะ อ๋อลูกพระตาพาเปล่า
เดี๋ยวลง
อ๋อเออเอาไป
หมู่ปริญญาตรี
มันเกิดเราได้เมื่อวานนี่พ่อตาพา
ต้นของน้อง
จ้ะ
โอ้ อยากลองเลย
ด้านนู้นเป็นห้องนอนนะคะ เห็นประตูไหมคะนู้นนะคะ นี่ค่ะ ประตูมี3บานนะคะ เอาแล้วลูกผู้ใดสัญญาหันรูปเอาลูกเอารัดติวางอยู่น่ะ
ลูกว่าไป ลูกเอานายรับปริญญา
บอนี่แม่ยุสันนี่แม่
ไป
ยุสันนี่นางก็ยังแต่งงานเนี่ย เอารัดติ
ลูก มันเป็นผู้
พาพี่ๆเพื่อนมาชมนะคะ
พอไปอยู่น้ำเราเพชรมาเบิ่ง
ใช่
พอสิบอก
เอานะ
เอาดี
เราจะย่างไปหนูยามันผู
มารถ
รูลงไปไหม
มารถมารถรถที่กู หลวงเลย
จ้า ไม่มีใครดูแลเนาะนี่ปวกตู้นี่ก็ปวกขึ้นแล้วค่ะ ปวกขึ้นแล้ว
เนี่ยผู้พ่อไปอยู่น้ำเรา
อ๋อ
เป็นตำรวจ
เป็นอาวเป็นอาเนาะ
น้องพ่อ
เป็นอาจ้านะ
ตำรวจดี
สมัยก่อน
ไม่ยุ่งเทียบกับพ่อแหลม
จ้า
อยู่น้ำเราเนี่ยก็ไป
รูปรับปริญญาของอาน้องชายของพ่อก็ยังไม่ได้เอาออกไปนะคะ ปะเอาปะไปที่นี่ นี่ก็เป็นประตูอีกประตูหนึ่งนะคะทั้งหมดเป็น3ประตู
เกือบ100 ปีนี่บ้าน
จ้า90 กว่าปีแล้วมั้งเนาะ
อืม
เก็บไว้เป็นที่ระลึกค่ะ เรามันบันทึกภาพเอาไว้เป็นความทรงจำเนาะ เดี๋ยวก็จะต้องรื้อละ
เออไปอยู่วันเขาจะเอารถออก
ค่ะ ถ้าเราไม่ได้มาเก็บเอาไว้ก็บางทีเราอยากดูเราก็จะไม่เห็นเนาะ เก็บเอาไว้เป็นความทรงจำด้วยค่ะ บันไดบ้านนะคะ
นี่ก็เล่าเขาได้นี่
จ้ายังแข็งแรงอยู่เลยเนาะ มีผู้ใดมาใส่บ่บ่มีบ่
นี่แหละ นี่ก็เขาที่นั่นกว่าเราไป
จ้า
นี่ลังน้อยๆจะเล่า
นี่นะคะ
พ่อถึงเมื่อก็เป็น
จ้า
พ่อถึงเมื่อ ที่โรงเรียนมาอยู่นี่มันมั่งเนาะ
แม่นจ้า
โรงเรียน
เพราะว่าญาเราเลี้ยงไหมอยู่หม่องนี้ตะกี้
นี่มั่งไปบ้านแสดง
ไอ้ล่างบ้านนี่ตะกี้เลี้ยงงัวเนี่ยควายเนาะ
หัว
จ้า
หัวหัว
คอกงัวนี่บ่มันเลี้ยงเป็นร้อยพุ่นติ มีต้นค้อด้วยนะทุกคนนี่ต้นใหญ่เลยเมื่อก่อนตอนไอ้เป็นเด็กกับต้นเล็กนิดเดียวนะ เนี่ยมีลูกด้วยค่ะมีลูกด้วย เห็นไหมคะ เนี่ยต้นค้อเห็นไหมคะมีลูกด้วยค่ะ ต้นค้อนะคะ ตอนนี้ต้นโตสมบูรณ์มากต้นใหญ่มาก
มาจะเมื่อแล้วก็
สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะคะทุกท่าน เก็บไว้เป็นความทรงจำค่ะ
ขอแล้วมัน
บ้านปู่บ้านย่า พ่อแอดก็เกิดที่บ้านหลังนี้แหละค่ะ เมื่อก่อนเป็นบ้านหลังใหญ่นะคะ ลูกๆหลายคน
มันนี่ละ เดี๋ยวจะกินลูกแล้ว ไปทุบมันกัน จะน้อยไม่ยังมองอยู่วัดละ
ขอบคุณทุกท่านนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ ไปแล้วค่ะ
วันที่15สิลงเสาเอกเสาโทคุยกับเราไม่ถึงนี่ละ อันนี้เป็นโรคพญายไปไว้แล้วตัวเรา